ทำแบบนี้สั่ง
สั่งบ่จ้าง อ่า
ไปโรงเรียน
แล้วไปวันนี้กี่วัน
สามวัน
<laughs> พี่
ไปที่
พี่ ยิ้มหน่อย
อะไรเนี่ยทำไมตัวใหญ่จังเลยเธอ
โอ้วันนี้เธอ เธอ วันนี้เธอใส่ชุดเหลืองเหมือนกันเลยเหรอ ฮะ
เธอออกทำไม
พี่ไปไหนเนี่ย โรงเรียนเหรอ
ไม่
เออ ไหนพี่ปัดกินอะไร โอ้ พี่โพยังไม่ได้กินนมเด้อแม่ เสือโพยังไม่ได้กินเด้อ
พอกินนม พ่อเลยไปกินในรถ เอาโหนมเอาแม่มาให้แม่ก่อนกินนมก่อน ใส่รองเท้าก็ได้เนี่ยรองเท้าแตะ สีอะไรเลือกเอา
โอ้เอาสองกล่องเลยเหรอ
มาเอานมนั่นมาใส่ใส่ข้าง พี่นะพัดลูกปัด
วันนี้
ลูกแม่ดูก่อนสิแม่ใส่ตรงนี้นะข้างนี้
วันนี้ไปโรงเรียนอีกกี่วันพี่
ไปเซเว่นต่อเด้อ
เออ ไปไปไปออกไป
มันมีเด้อด้วยล่ะ
ไปเซเว่นก่อนครับ
รถมาเด้อ
รถนะ มาเร็วๆ นางเอกนี่ช้ามาก
แม่
แม่อยู่ไหน แม่เอาไปป่ะ เช็ดปากด้วยนะ เช็ดปากด้วยนะให้ปัดอะ อ่ะ ขึ้น ใครขึ้นก่อน
อากาศเย็น
ใครขึ้นก่อน ใครขึ้นก่อน
ไปเซเว่นตอนเอา เดี๋ยวไฟเลอร์
อ่ะ โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
พี่โพบายก่อน
บ๊ายบาย ไปเซเว่นต่อ